ก็อยากจะให้พ่อแม่คลายความกังวลใจความเป็นห่วง แล้วก็ ตัวผู้ฝึกน้องผู้ฝึกก็ได้คุยกับ กับน้องตัวน้องเขาว่า เห็นว่าน้องนัทก็เป็นเสาหลักที่ช่วย
ใช่
ทำงานดังนั้นก็ ทางกองทัพบกก็ก็มีความห่วงใยตรงนี้ก็ให้ให้ผมมา
มาดู
มาช่วยดูนะครับ